โอเค สวัสดีครับ ทุกคน เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ จะเป็นคลิปสั้นๆนะครับ จะมาให้ดูเลขไหลกันนะครับ คือให้สังเกตดีนะครับ สังเกตดูตั้งแต่งวดนี้นะครับ งวดหนึ่งเมษายนนะครับ งวดหนึ่งเมษายน เลขนะครับ เลขไหลนะครับ มันจะไหลอยู่ที่เลขศูนย์นะครับ ดูดีนะครับ หนึ่งเมษายนนะครับ บนนะครับ เก้าศูนย์เจ็ด ใช่ไหมครับ เก้าศูนย์เจ็ด ล่าง เก้าเก้า นะฮะ ต่อมาครับ สิบหกเมษายน บน เก้าศูนย์หก ล่าง เจ็ดหนึ่ง นะครับ ต่อมานะครับ สองพฤษภา ศูนย์ หนึ่งเก้า นะครับ แล้วก็ล่าง หกห้า นะครับ ต่อมาวันที่สิบหก เดือนพฤษภานะครับ ข้างบน เก้าศูนย์สาม ข้างล่าง เก้าเก้า นะครับ ต่อมาวันที่หนึ่งเมษา โทษทีครับ หนึ่งมิถุนา บน สอง เจ็ด สอง ล่าง ศูนย์เก้า นะครับ ต่อมา สิบหก มิถุนา บน แปด เจ็ด สอง ล่าง สามศูนย์ นะครับ ต่อมาวันที่หนึ่งกรกฎาคม บนออก หกศูนย์ห้า ล่างออก หนึ่งหก นะครับ ทีนี้สังเกตดีๆนะครับ ทุกคนเห็นอะไรไหมครับ ตัวเลขนะครับ มันไหลอยู่ที่เลขศูนย์นะครับ ตั้งแต่หนึ่งเมษายนนะครับ นี่นะครับ ศูนย์นะครับ ศูนย์ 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 อันนี้ก็ศูนย์ อันนี้ก็ศูนย์ งวดที่เพิ่งออกไปวันที่หนึ่งกรกฎาคมนี่ก็หกศูนย์ห้า ล่างหนึ่งหก ก็ยังติดศูนย์ครับ เพราะฉะนั้นเลขศูนย์มา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เลขศูนย์ไหลเจ็ดงวดติดนะครับ เจ็ดงวดติดนะฮะ ก็รอลุ้นดูวันที่สิบหกนี่ครับ รอลุ้นนะครับ จะมีศูนย์ไหมครับ ก็ จึง ก็ผมให้เลขไหลนะครับ เป็นเลขศูนย์นะครับ เป็นเลขศูนย์ แค่นี้แล้วกันนะ เลขไหล ครับ ผมให้เป็นเลขศูนย์นะครับ นะครับ มันเลขอะไรให้เป็นเลขศูนย์นะฮะ ก็ ถ้าใครชอบเลขตัวไหนก็ลองเอามาจับใส่ศูนย์กันก็ได้นะครับ ศูนย์อะไรนะครับ ก็ลอง เอาตัวเลขที่ตัวเองชอบนะครับ มาจับใส่ดูนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ ถ้าผมมีเวลาว่างนะทุกคน ผมจะมา เอาสูตร ใหม่นะครับ ที่เพิ่งค้นเจอนะครับ ก็สูตรนี้ก็ เป็นสูตรที่ น่าลุ้นมากๆนะครับ โอเค คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับทุกคน ก็สวัสดีครับทุกคน